อีกหนึ่งท่านที่พี่ต้องให้กำลังใจเช่นกัน
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกเมินเหรอฮะได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะ
ลูกกับภรรยาบล็อกค่ะบล็อก
อายามันยิ่งกว่าเมินใช่ไหมล่ะ
อืม เออ
พี่เป๊กสัณณ์ชัยนะครับถูกลูกสาวน้องลียาเมินใส่นะส่วนคุณพี่ <laughs> ธัญญาธัญเรศคุณปริยาสุธิรักษ์บล็อกใส่เลยเหรอ
เออ
มีโอกาสไปเจอเจ้าตัวพี่เป๊กนะฮะถามเรื่องนี้รวมถึงถามด้อมของพี่ธัญญากับพี่หนิงด้วยชอบไม่ชอบ
เชิญค่ะ
ลียาเหรอครับลียาก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีครับเขาไปฝึกซ้อมที่นู่นมาประมาณเกือบเกือบสองเดือน น่าจะได้รับรู้แล้วว่าการฝึกหนักมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับ แล้วเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะ ก็คงอีกไม่นานนี้หรอกครับที่เขาจะเดบิวต์อะเครียดแต่ไลน์ไม่ได้อ่านโทรไปก็ว่าไง
อันนี้เขาปลดบล็อกไว้หรือยัง
ยังต้องหาดูจากของคนอื่นน่ะทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลย รู้มันเป็นอะไร
พี่ธัญญาและพี่หนิงก็บล็อกเราด้วย
รู้รู้จากข่าวนี่แหละ
แต่พี่หนิงบอกเขาไม่กล้าเจอพี่เป๊กเขาไม่กล้าไปหาที่บ้านแล้ว
เราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องงาน
พี่เป๊กไม่ถือสา
ถืออยู่ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ว่าเขาทำงานแล้วมันมีความสุขก็ทำไป
เพราะว่าด้อมเขาแบบว่าถ้าอยากให้มันมี continue ซีรีส์
พอแล้วมั้งอย่าจิ้นเยอะอย่าจิ้นเยอะ
ชอบจังเลยพี่เป๊กอ่ะหนึ่งคือเวลาเล่าถึงลูกสาวกับกับภรรยาเหมือนตัดพ้อน้อยใจแต่พี่เชื่อว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทั้งลูกสาวและภรรยานั่งยิ้ม
ครับ เออ จริงๆเอ๊ะหรือส่งข้อความผ่านทางช่องของเราไปไปบอกลูกเมียได้
<laughs> ใช่แล้วค่ะใช่